คนที่วางแผนเกษียณ เท่ากับคนที่ไม่ต้องง้อใครตอนแก่ ลองหลับตาแล้วจินตนาการดูสิ ตอนที่คุณอายุ เจ็ดสิบ ปี ร่างกายเริ่มอ่อนแรงลงทุกวัน แต่ในมือคุณไม่มีเงินเก็บ ไม่มีรายได้ ไม่มีใครให้พึ่ง ลูกหลานต่างมีภาระของตัวเอง เพื่อนเก่าก็แยกย้ายไปตามทาง สุดท้าย เหลือแค่ตัวคุณกับชีวิตที่ยังต้องอยู่ต่อ หลายคนคิดว่า เดี๋ยวค่อยคิดเรื่องเกษียณก็ได้ แต่ความจริงคือ ทุกวันคือการเดินเข้าใกล้วัยเกษียณ ไม่ว่าจะเตรียมตัวหรือไม่ มันก็มาถึงแน่นอน คนที่วางแผนเกษียณ ไม่ได้หมายความว่าเขามีเงินเยอะ แต่หมายความว่า เขาไม่อยากกลายเป็นภาระของใคร เขาเลือกจะสู้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อจะได้ไม่ต้องง้อใครในวันนั้น คลิปนี้จะทำให้คุณเห็นภาพชัดเจนว่าทำไมการวางแผนเกษียณไม่ใช่เรื่องของคนแก่ แต่เป็นเรื่องของคนที่รักตัวเองในอนาคต เพราะคนที่ไม่วางแผน คือคนที่กำลังผลักภาระให้อนาคตต้องรับแทน
หนึ่งความจริงที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากยอมรับ ในประเทศไทยมีผู้สูงอายุหลายล้านคนที่ยังต้องทำงานทุกวัน บางคนยืนขายของอยู่ข้างถนนกลางแดดร้อน บางคนเก็บขวดพลาสติกจากถังขยะเพื่อแลกเงินไม่กี่สิบบาท และบางคนต้องรอเบี้ยยังชีพ หกร้อย บาททุกต้นเดือน เพื่อซื้อข้าวประทังชีวิต ไม่มีใครอยากใช้ชีวิตแบบนั้นหรอก แต่ความจริงคือมันเกิดขึ้นเพราะไม่เคยวางแผนล่วงหน้า ตอนยังมีแรงเราคิดว่าเดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้ ตอนยังทำงานได้ เราคิดว่ายังอีกไกลกว่าจะเกษียณ แต่ความจริงคือเวลาไม่เคยรอใคร เรากำลังแก่ขึ้นทุกวันโดยไม่รู้ตัว เงินเดือนที่เคยได้หมดไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น ของที่ซื้อเพราะอยากมากกว่าต้องใช้ วันเวลาที่ปล่อยให้ผ่านไปโดยไม่เคยถามตัวเองว่า ถ้าวันหนึ่งเราไม่มีแรงทำงานแล้ว เราจะอยู่ยังไง ภาพของคนชราที่นั่งเงียบอยู่ริมถนน ไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันคืออนาคตที่อาจเกิดขึ้นกับเราได้ทุกคน ถ้าวันนี้เรายังไม่เริ่มคิดเรื่องเกษียณ เพราะความจริงที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากยอมรับคือ ไม่มีใครจะมาดูแลเราได้ตลอดชีวิต ลูกหลานก็มีภาระของเขา รัฐบาลช่วยได้เพียงเล็กน้อย สุดท้ายชีวิตเราต้องอยู่ด้วยแรงของเราเอง และถ้าไม่เริ่มวันนี้ วันหนึ่ง คุณจะพูดกับตัวเองว่า รู้งี้ เริ่มตั้งแต่ตอนยังมีแรงก็คงดี
สอง วางแผนเกษียณไม่ใช่เรื่องของคนมีเงิน หลายคนเมื่อได้ยินคำว่าวางแผนเกษียณ มักจะถอนหายใจแล้วพูดว่า ฉันยังไม่รวยพอจะวางแผนหรอก แต่นั่นคือความเข้าใจผิดที่ทำให้คนส่วนใหญ่ต้องลำบากในบั้นปลายชีวิต เพราะความจริงแล้ว คนที่ต้องวางแผนเกษียณมากที่สุด คือคนที่มีน้อย เพราะถ้ามีมาก ความผิดพลาดอาจไม่ถึงขั้นชีวิต แต่ถ้ามีน้อย ทุกบาทที่เสียไป คือโอกาสที่ไม่มีวันได้คืน การวางแผนเกษียณไม่ใช่เรื่องซับซ้อน ไม่จำเป็นต้องมีที่ปรึกษาทางการเงิน ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากเงินก้อนใหญ่ แต่มันเริ่มจากความตั้งใจ และวินัยเล็กๆ ที่ทำซ้ำได้ทุกเดือน ลองเริ่มจากการตั้งเป้าหมายง่ายๆ เช่น อยากเกษียณตอนอายุ หกสิบ และอยากมีเงินใช้เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ถ้าคุณมีอายุ สามสิบห้า ปี แปลว่ามีเวลาอีก ยี่สิบห้า ปี เพียงเก็บเดือนละ สามพัน บาท และลงทุนให้ได้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ หกเปอร์เซ็นต์ คุณจะมีเงินประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านบาท ตอนอายุ หกสิบ เงินจำนวนนี้อาจไม่ทำให้รวย แต่เพียงพอให้ไม่ต้องยืมใครกิน หัวใจของการวางแผนเกษียณคือ การลงมือทำเล็กๆ แต่ไม่หยุดทำ ไม่สำคัญว่าคุณจะเริ่มด้วยเท่าไหร่ สำคัญแค่ว่า คุณเริ่มแล้วหรือยัง อย่ารอให้มีเงินก่อน ถึงจะวางแผน เพราะคนที่รอ พร้อม มักจะไม่มีวันเริ่ม แต่คนที่เริ่มแม้ยังไม่ พร้อม คือคนที่อนาคตพร้อมก่อนใคร วางแผนเกษียณไม่ใช่สิ่งที่คนรวยทำเพราะมีเงิน แต่มันคือสิ่งที่คนฉลาดทำ เพราะเขาไม่อยากจนตอนแก่
สาม. เริ่มต้นจากระบบเล็กๆ ที่คุณควบคุมได้ หลายคนพอพูดถึงการวางแผนเกษียณ มักคิดว่าต้องเริ่มจากเงินเยอะ ต้องเข้าใจการลงทุน ต้องมีความรู้ด้านการเงิน จนสุดท้ายก็ไม่ได้เริ่มสักที แต่ความจริงแล้ว การวางแผนเกษียณไม่จำเป็นต้องเริ่มจากก้อนใหญ่ เพราะสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตได้จริงคือ ระบบเล็กๆ ที่คุณควบคุมได้ ลองเริ่มจากสิ่งง่ายที่สุด เช่น หักเงินเดือน สิบเปอร์เซ็นต์เข้าบัญชีออมระยะยาวทุกเดือน อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ลงทุนในกองทุนรวม หรือกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ ตั้งเป้าหมายปีละอย่างเช่น ปีนี้จะไม่มีหนี้บัตรเครดิต หรือปีนี้จะมีเงินเก็บ สามหมื่น บาท ระบบเล็กๆ แบบนี้อาจดูไม่ยิ่งใหญ่ แต่พอเวลาผ่านไป สิบถึงยี่สิบ ปี ผลลัพธ์มันยิ่งใหญ่กว่าที่คิด
เพราะสิ่งที่ทำให้คนมีอิสระทางการเงิน ไม่ใช่รายได้สูง แต่มันคือวินัยที่ทำต่อเนื่อง เงิน หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ถ้าลงทุนต่อเนื่องในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปี ใน สามสิบ ปี คุณจะมีเงินมากกว่า หนึ่ง ล้านบาท จากเงินเล็กๆ ที่คนส่วนใหญ่ไม่เห็นค่า อย่าดูถูกเงินก้อนเล็ก อย่าดูถูกการเริ่มต้นเล็กๆ เพราะระบบเล็กๆ เหล่านี้จะค่อยๆ เป็นกลายเป็นรากฐานที่มั่นคงในอนาคต วินัยที่คุณสร้างวันนี้ จะกลายเป็นอิสระที่คุณใช้ในวันข้างหน้า อย่ารอให้ทุกอย่างพร้อม เริ่มจากสิ่งที่คุณควบคุมได้ แล้วทำมันให้ต่อเนื่อง นั่นแหละคือ จุดเริ่มต้นของชีวิตที่ไม่ต้องง้อใครตอนแก่
สี่ อย่ารอให้แก่แล้วค่อยคิดเรื่องสุขภาพ หลายคนตั้งใจวางแผนเกษียณเรื่องเงินอย่างละเอียด มีทั้งบัญชีออม มีเงินลงทุน มีพอร์ตเกษียณครบ แต่กลับละเลยสิ่งสำคัญที่สุด สุขภาพของตัวเอง เพราะต่อให้คุณมีเงินล้าน แต่ถ้าร่างกายไม่ไหว เงินทั้งหมดก็จะหมดไปกับค่ารักษา สุขภาพไม่ใช่สิ่งที่สร้างได้ในชั่วข้ามคืน มันต้องอาศัยวินัย เหมือนกับการออมเงิน กินดี นอนพอ ออกกำลังกาย และตรวจสุขภาพประจำปี คือการลงทุนระยะยาวที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุดในชีวิต สุขภาพดีคือทรัพย์สินที่เงินซื้อไม่ได้ แต่สร้างได้ด้วยตัวเอง อย่ารอให้ป่วยก่อนแล้วค่อยเริ่มดูแล อย่ารอให้หมอบอกว่าร่างกายเริ่มเสื่อมก่อนถึงจะเริ่มใส่ใจ เพราะตอนนั้นมันอาจสายเกินไปที่จะย้อนกลับ ลองมองรอบตัวสิ คนจำนวนมากต้องใช้ชีวิตหลังเกษียณอยู่ในโรงพยาบาล ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีเงิน แต่เพราะเขาไม่ดูแลตัวเองตอนยังมีแรง การวางแผนเกษียณที่แท้จริง ไม่ใช่แค่มีเงินใช้ แต่ต้องมีแรงใช้ชีวิตด้วย สุขภาพดีเท่ากับอิสระ เพราะคุณจะยังเดินได้ ทำในสิ่งที่รักได้ ไปเที่ยวได้ ปลูกผักได้ ยิ้มได้โดยไม่ต้องนอนอยู่บนเตียง ดังนั้น ถ้าอยากมีชีวิตวัยเกษียณที่ไม่ต้องง้อใคร เริ่มวันนี้เลย ดูแลสุขภาพของคุณ เหมือนดูแลบัญชีเงินเก็บ เพิ่มวันละนิด แต่ต่อเนื่องทุกวัน เพราะสุดท้ายแล้ว เงินอาจซื้อยารักษาได้ แต่ไม่มีทางซื้อ ร่างกายที่แข็งแรงเหมือนเดิมกลับมาได้อีกเลย
ห้า อย่าหวังให้ลูกหลานดูแล ในอดีต สังคมไทยเชื่อว่า แก่ไปยังไง ลูกก็ต้องเลี้ยง แต่วันนี้ความจริงมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ลูกหลานรุ่นใหม่มีภาระมากกว่าที่เราคิด ถ้าครองชีพสูงขึ้น รายได้ไม่พอใช้หนี้สินเต็มไปหมด บางคนยังต้องเลี้ยงลูกของตัวเอง ต้องดูแลบ้าน ต้องจ่ายค่าผ่อนรถผ่อนบ้าน สุดท้ายแม้เขาจะอยากดูแลเราแค่ไหน ก็อาจไม่มีแรงพอจะทำได้ทุกอย่าง หลายคนยังคงยึดติดกับความคิดเดิม คิดว่าลูกจะส่งเงินให้ทุกเดือน คิดว่าหลานจะมาดูแลตอนป่วย แต่ในโลกจริง สิ่งเหล่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน เพราะความกตัญญูไม่ได้แปลว่า ความพร้อมทางการเงิน ลูกอาจรักเราเต็มหัวใจ แต่เขาเองก็อาจกำลังสู้เพื่อเอาตัวรอดอยู่เหมือนกัน คนที่รักลูกจริง คือคนที่ไม่ฝากชีวิตไว้กับลูก ถ้าเราวางแผนเกษียณเอง เราจะเป็นพ่อแม่ที่ลูกภูมิใจ เพราะเราไม่กลายเป็นภาระของเขา เราเลือกที่จะดูแลตัวเองได้ เรามีเงินใช้ มีสุขภาพดี และยังยิ้มให้ลูกได้อย่างสบายใจ การไม่พึ่งพาใคร ไม่ได้แปลว่าใจแข็ง แต่มันคือการมีศักดิ์ศรี คือการรู้ว่าชีวิตเรายังมีค่า แม้ไม่ต้องมีใครมาช่วย อย่าฝากชีวิตไว้กับคำว่า เดี๋ยวลูกดูแล เพราะลูกไม่ใช่แผนเกษียณที่มั่นคง แต่การเริ่มออมและดูแลตัวเองต่างหากคือของขวัญที่ดีที่สุดที่เรามอบให้ทั้งตัวเองและลูกหลานในอนาคต เกษียณอย่างมีศักดิ์ศรีคือการใช้ชีวิตโดยไม่ต้องรอให้ใครมาช่วย และนั่นคือความสุขที่ลูกหลานอยากเห็นที่สุดในชีวิตของคุณ
หก เมื่อมีระบบเงินก็ต้องมีระบบใจ หลายคนวางระบบการเงินไว้ดีมาก มีบัญชีออม มีบัญชีลงทุน แบ่งสัดส่วนชัดเจน แต่สุดท้ายกลับพังเพราะสิ่งเดียว ใจของตัวเอง เราอาจสร้างระบบเงินที่แข็งแรงได้ แต่ถ้าระบบใจยังอ่อนแอ ก็จะถูกความอยาก ความเปรียบเทียบ และแรงกดดันรอบตัวทำลายทุกอย่างลงได้ในพริบตา บางคนออมได้เดือนละพัน แต่พอเห็นเพื่อนเที่ยวหรูก็เริ่มไขว้เขว บางคนลงทุนต่อเนื่องมาห้าปี แต่พอเจอตลาดผันผวน ก็รีบขายขาดทุน บางคนตั้งใจใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่พอเห็นคนอื่นมีของใหม่ ก็รู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่า ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากระบบเงินพัง แต่เกิดจากระบบใจที่ไม่มั่นคง เพราะการวางแผนเกษียณไม่ได้ใช้แค่ตัวเลข แต่มันต้องใช้สติและความเข้าใจชีวิต เราต้องรู้ว่าอะไรคือสิ่งจำเป็น และอะไรคือสิ่งที่แค่ทำให้เรารู้สึกดีชั่วคราว เงินที่ใช้เพราะอยากเท่ จะทำให้คุณจนตอนแก่ แต่เงินที่ใช้ด้วยสติ จะทำให้คุณมีอิสรภาพตอนปลายชีวิต อย่าปล่อยให้ความโลภทำลายระบบที่คุณสร้างมา อย่าปล่อยให้คำพูดของคนอื่น มาทำให้คุณไขว้เขว เพราะสุดท้ายแล้วไม่มีใครต้องรับผลจากการตัดสินใจของคุณ นอกจากตัวคุณเอง จงรักษาใจให้มั่นคง เหมือนบัญชีเงินออม เพราะถ้าใจคุณนิ่งได้ ต่อให้โลกภายนอกสั่นแค่ไหน คุณก็ยังเดินต่อได้อย่างมั่นคงในเส้นทางของตัวเอง ระบบเงินสร้างความมั่งคั่ง แต่ระบบใจสร้างความสุขที่แท้จริง
เจ็ด เป้าหมายเกษียณเท่ากับชีวิตที่เลือกเองได้ เป้าหมายของการวางแผนเกษียณไม่ใช่การมีเงินมากที่สุด ไม่ใช่การอวดใครว่าเรารวยแค่ไหน แต่คือการได้เลือกชีวิตของตัวเอง โดยไม่ต้องรอให้ใครมาอนุญาต เมื่อถึงวันหนึ่งที่คุณไม่ต้องตื่นแต่เช้าเพราะงาน แต่ตื่นเพราะอยากลุกขึ้นมาทำสิ่งที่รัก ไม่ต้องรอเงินเดือน ไม่ต้องกลัวตกงาน ไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครมาช่วยไหมถ้าเกิดอะไรขึ้น นั่นแหละ คืออิสระที่แท้จริงของชีวิตหลังเกษียณ คุณอาจใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่บ้านสวน ปลูกผัก ทำกับข้าว ดูแลสุขภาพ หรืออยากเดินทางไปเที่ยวในที่ที่ฝันไว้ตั้งแต่หนุ่มสาว ทั้งหมดนั้นจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อคุณวางแผนตั้งแต่วันนี้ เพราะคนที่ไม่มีแผนจะถูกสถานการณ์บังคับให้อยู่แบบที่จำใจ แต่คนที่มีแผนจะได้อยู่แบบที่ใจต้องการ เกษียณไม่ได้แปลว่าหยุดใช้ชีวิต แต่มันคือช่วงเวลาที่ชีวิตเริ่มกลับมาเป็นของเราอีกครั้ง อย่าคิดว่าการวางแผนเกษียณเป็นเรื่องน่าเบื่อ เพราะแท้จริงแล้ว มันคือการเขียนบทสุดท้ายของชีวิตด้วยมือตัวเอง คุณอยากให้บทสุดท้ายนั้นเต็มไปด้วยความกังวลหรือความสุข อยากอยู่ในบ้านเล็กๆที่สงบ หรือห้องเช่าที่ต้องนับเหรียญจ่ายค่าไฟ คำตอบทั้งหมดอยู่ในการเลือกของวันนี้ เกษียณไม่ใช่รางวัลของคนที่มีเงิน แต่มันคือรางวัลของคนที่มีวินัยและไม่ยอมแพ้ คนที่เลือกเริ่มวันนี้ คือคนที่กำลังมอบอนาคตที่ดีที่สุดให้ตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้ว ชีวิตที่เลือกเองได้ คือเกษียณที่มีคุณค่ามากกว่าเงินทองใดๆ
ทุกคนต้องแก่ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะแก่แบบมีความสุข สิ่งที่แยกคนสองกลุ่มนี้ออกจากกัน มีแค่การวางแผน คนที่วางแผนเกษียณ เท่ากับคนที่กล้ารับผิดชอบอนาคตของตัวเอง เขาเลือกจะเหนื่อยวันนี้เพื่อไม่ต้องลำบากในวันหน้า เขาเลือกจะออมเล็กๆวันนี้ เพื่อจะได้ไม่ต้องขอใครวันนั้น อย่ารอให้เวลาผ่านไปจนหมดแรง อย่ารอให้ร่างกายเตือนก่อน ถึงจะเริ่มคิดเรื่องเงิน อย่ารอให้ชีวิตจนมุมก่อน ถึงจะรู้ว่า อิสระมีค่ามากแค่ไหน เริ่มจากสิ่งเล็กๆวันนี้ เก็บเงินเดือนละห้าร้อยก็ยังดี เพราะทุกก้าวเล็กๆ คือการเดินเข้าใกล้ชีวิตที่ไม่ต้องง้อใครตอนแก่ วางแผนเกษียณวันนี้ เพื่อที่วันหนึ่ง คุณจะได้พูดอย่างภูมิใจว่า ชีวิตนี้ฉันเลี้ยงตัวเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งใคร